สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สวัสดีครับการเมืองฟันธงประจำวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวันนี้อยู่ที่หัวหัวเรื่อง ปรับครม.ไม่สดชื่น แก๊งอกหักสะอื้นป่วนสภา ทำไมถึงไม่ปรับครม.ไม่สดชื่นและทำไมแก๊งอกหักนี่คือใครเดี๋ยวจะมาเล่าเรียงให้ฟังนะครับผม ท่ามกลางการเมืองเรื่อง ร้อนแรงต่างๆนะครับเรื่องม็อบเรื่องของบอสก็จะมีเรื่องการเมืองการเมืองจ๋าๆนะครับเกิดขึ้นเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นเรื่องของ คุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับณวันนี้คือแกเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะก็คือเดินสายกลับที่บ้านเพราะว่าเขาเป็น คนพื้นที่ที่สุโขทัยนะครับก็ ไปเยี่ยมเรือนจำที่สุโขทัยแล้วก็มีการให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับก็เป็นข่าวที่เป็นข่าวเป็นข่าวออกมาเป็นประเด็นออกมาก็มีนักข่าวไปถามว่าการปรับครม.รู้สึกยังไงต้องมีคนอกคนอกหักหรือไม่ คนอกหักรู้สึกยังไง คุณสมศักดิ์ก็ตอบประมาณว่าอ๋อก็ต้องเป็นมีการช็อกกันบ้างเป็นธรรมดา ก็อาจจะเกิดอาจจะช็อกขึ้นมา นักข่าวก็ไปตีความหรือไปสื่อว่าอ่าคุณสมศักดิ์ไม่พอใจเกิด after shock ระวังจะเกิด after shock พาดหัวในวันต่อๆมาก็คือกลายเป็นระวัง after shock ขู่นายกระวัง after shock อ่า และการเมืองเป็นเรื่องของ ปิงปองนะครับก็เรียกการเมืองแบบปิงปอง พอคุณสมศักดิ์พูดแบบนี้ลักษณะแบบนี้ความหมายคล้ายๆแบบนี้นักข่าวก็นำไปถามผู้เกี่ยวข้องระดับสูงก็คือบิ๊กป้อมกับนายก บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็ตอบแบบ ไม่มีอะไร ทุกอย่างตกลงกันได้อ่าแบบผู้ใหญ่ใจดีนะครับขณะที่นายกก็ บอกว่าไม่มี สื่อพูดไปเรื่อย ไอ้เรื่องการปรับครม.มาตอนนี้มันอยู่ที่การตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติต่างๆว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนไหมอ่าก็คือ คนอกหักไม่มีอะไรคือทุกอย่างหมายความรวมว่าตกลงกันได้นะครับแต่ ในบริบททางการเมืองแล้วเนี่ยการออกมาแบบนี้ของคุณสมศักดิ์เนี่ย ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาและมีนัยยะสำคัญทางการเมืองอย่างแน่นอน เพราะอย่าลืมนะครับว่าคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย ฉายาเขาคือนักเลงสุโขทัยนะครับเป็นสสมาอย่างยาวนานเป็นสสสมัยแรกเนี่ยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนะครับ เกือบสามสิบปีที่ผ่านมาแล้ว และเส้นทางการเมืองของคุณสมศักดิ์เนี่ย ต้องถือว่าเป็นจอมเก๋า เป็นมังกรการเมืองคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคุณสมศักดิ์เนี่ย เป็นได้เป็นเสนาบดีได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ยมามากมายเป็นตั้งเป็นรัฐมนตรีตั้งแต่สมัย พลเอกสุจินดาคาพยูร เป็นรัฐมนตรีสมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธ เป็นรัฐมนตรีสมัยคุณทักษิณชินวัตร ต่อเนื่องจนมาถึงจนมาถึงเป็นรัฐมนตรีในสมัยคุณประยุทธ์พลเอกประยุทธ์นั่นเองนะครับแกผ่านตำแหน่งสำคัญมามากมายนะครับตั้งแต่รองนายกนะครับ เป็นรัฐมนตรีมาแล้วหกกระทรวงใหญ่ๆนะครับผมจะไล่เรียงให้ฟังปัจจุบันคือเป็นกระทรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ เดิมแกก็เคยเป็นกระทรวงกระทรวงแรงงาน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงสาธารณสุข หกกระทรวงใหญ่ๆผ่านหมดแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม รัฐมนตรีประจำสำนักนายกมาแล้วด้วย นี่แสดงว่าประสบการณ์การเมืองของคุณสมศักดิ์นี่เก่ามากนะครับ และในปัจจุบันนี้ การอยู่ในพรรคพลังประชารัฐก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าแกเป็นตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะครับ และ มีกลุ่มมีกวนมีสสในสังกัด ประมาณสามสิบคน มีอำนาจต่อรองพอสมควรนะครับส่วนสาเหตุประเด็นทำไมถึงต้องออกมา ร้องออกมาแสดงนัยยะสำคัญโยนหินถามทางก็เพราะว่า คนในกวนในกลุ่มของเขานะครับพูดง่ายๆอย่างคุณ สมศักดิ์จริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนต้นแล้วที่มีครม.มีการ มีการเซตคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะครับ ก็อยากจะได้กระทรวงเกษตร แต่ว่าเป็นโควต้าของ ประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ไป ส่วนอีกคนหนึ่งเพื่อนรักของคุณสุริยะของคุณสมศักดิ์ก็คือคุณสุริยะ จึงรุ่งเรืองกิจนะครับที่ตอนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ครั้งแรกเลยก็อยากได้กระทรวงพลังงาน ครั้งที่สองนี้ก็ยังอยากได้กระทรวงพลังงานอีก แต่ ไม่ได้นะครับ ส่วนคนที่สาม คุณอนุชานาคาสายนะครับคนนี้สสชัยนาทนะครับก็อยู่ในกลุ่มกวนด้วยกันคนนี้ ตอนแรก หมายมั่นก็จะอยากได้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครั้งแรกเลยนะครับก็ไม่ได้ พอมาครั้งนี้ หวังใจว่า คุณสุริยะ จะลุกจากเก้าอี้อุตสาหกรรมเพื่อไปนั่งพลังงานทำให้คุณอนุชา เข้ามานั่ง ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแทน แต่ปรากฏว่าไม่เป็นตามนั้น คุณอนุชานาคาสายนะครับก็เลยต้องไปอยู่ในตำแหน่ง ตามโผอันนี้ผมตามโผนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกแทน ซึ่งว่าไปแล้วด้วยด้วย ศักดิ์และศรีนะครับเอาง่ายๆเทียบกับ เลขาธิการเพราะว่าคุณอนุชาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับอย่าลืม เทียบกับเลขาธิการพลังประชารัฐคนเดิมคุณสนธิรัตน์เฮียสน แกเป็นไหนครับเป็นเลเป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐมีตำแหน่งคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับในขณะที่เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐคนปัจจุบัน มีตำแหน่งแค่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกซึ่งเทียบเท่า ซึ่งเทียบเท่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเท่านั้นนะครับนี่คือการกดบทบาทไว้ของกลุ่มนี้ทำให้กลุ่มกลุ่มเหล่านี้คือกลายเป็นแก๊งคนอกหักที่ไม่พอใจ เอ่อเมื่อกี้ที่ผมบอกว่าทำไมแก๊งคนอกหัก ถึงสะอื้น สะอื้นคือคุณสมศักดิ์เนี่ยก็ถือว่าเป็นคนเจ้าน้ำตาคนหนึ่งถ้าใครยังจำกันได้คือสมัยนั้นเคยแถลงเรื่องโคล้านตัวแล้วก็มีการร้องห่มร้องไห้ พูดง่ายคือบทบาทการแสดงการ action ลีลาเนี่ยไม่แพ้บิ๊กแดงผบ.ทบ.ของเราเลยนะครับคือเป็นคนเจ้าน้ำตาคนอ่อนไหวนะครับแต่คนจริงจังนะครับต้องติดตามไปว่าแก๊งคนอกหัก เหล่านี้นะครับ จะใช้อำนาจการต่อรองที่มีสสอยู่ในมือประมาณสามสิบคนมีรัฐมนตรีประมาณสามตำแหน่งแล้วก็มีประธานกรรมาธิการอีก สามถึงสี่ ตำแหน่งนะครับตรงนี้จะเคลื่อนไหวต่อรองอะไรกับ รัฐบาลชุดนี้ที่มีสามปอคุมอำนาจเบ็ดเสร็จอยู่หรือไม่นะครับต้องติดตามกันไปวันนี้ลาไปก่อนครับติดตามการเมืองฟันธงได้จันทร์ถึงศุกร์สวัสดีครับ
สดทันทีที่มีข่าว ลึกลับจับประเด็นร้อน สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น